ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาอยู่กับพี่เซฟนะครับ วันนี้พี่เซฟมีข่าวจะมา อัปเดตให้เราฟังนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นหุ้นที่อยู่ในกระแสมากๆเลยนะตอนนี้นะ ก็คงหนีไม่พ้นนะครับ หุ้นที่ชื่อว่าเงินติดล้อนะครับ คือหลังจากที่ ประกาศผลมาแล้วนะครับ ว่าใครได้รับการจัดสรรและใครไม่ได้รับการจัดสรรบ้างนะครับ ก็สิ่งที่ตามมานะครับ ก็คือมีคนผิดหวังมีคนแบบว่าเสียใจเยอะ ซึ่งเป็นกระแสโซเชียลที่โด่งดังที่สุดละนะครับ ว่าหุ้นเงินติดล้อเหมือนกับมาปั่นกระแสเฉยๆนะครับจริงๆไม่ได้อยากให้รายย่อย ซึ่งถามว่าจริงไหมก็ส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าปริมาณหุ้นที่นำมาจัดสรรให้รายย่อยเนี่ยค่อนข้างน้อยเกินไปนะครับ แล้วก็คนสนใจเยอะน่าจะมีวิธีที่จะทำให้รายย่อยเนี่ยได้หุ้นมากกว่านี้หน่อย ดังนั้นก็แล้วแต่เขาแล้วกันในเรื่องนั้นนะครับ ว่าใครได้ไม่ได้ยังไง อันนั้นจบไปละนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ตามมานะครับ ก็คือการได้รับเงินคืนของกลุ่มรายย่อยนั่นเองนะครับพี่เต้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ และหลายๆคนกำลังเฝ้าติดตามดูอยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้ เพราะเสียงที่ตอบรับกลับมาตอนนี้นะครับ ก็คือบอกว่าการจองหุ้นแบบนี้บางคนบอกว่าไม่เอาต่อไปละ เหมือนกับเอาเงินไปทิ้งแล้วเงินไปจม ดังนั้นเงินติดล้อจะต้องกู้สถานการณ์ให้ดีที่สุด ก็คือรีบคืนเงินให้เร็วที่สุดนะครับ ดังนั้นผลที่เกิดขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะครับ ก็คือช่วงประมาณหลังจากเที่ยงคืนประมาณช่วงตีสองไล่ๆมาเนี่ย ทางฝั่งของ kbank นะครับได้มีการคืนเงินที่เอาไปจองเงินติดล้อกันมาบ้างแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าจอง คืนเงินจองมาครบทุกคนไหมนะครับ แต่ที่แน่ๆของพี่เซฟได้คืนแล้ว และก็เข้าไปเช็คในกลุ่มของผู้ที่จองเงินติดล้อเนี่ยก็ได้เงินคืนกันมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่าคืนเงินเร็วและก็กู้สถานการณ์ได้ดีนะครับ เพราะจากประกาศเดิมของเขาเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ลูกค้าที่จองเกิน 1,000 หุ้น หรือไม่ได้รับจัดสรรหุ้นจะได้รับเงินคืนเนี่ยเข้าบัญชีที่ระบุไว้ภายในวันที่ 13 พฤษภาคมโอเคไหมครับ หรือถ้ารับเป็นใบเช็คเนี่ยจะส่งออกภายในวันที่ 18 พฤษภาคมซึ่งถามว่าถ้าตามที่เขาประกาศจริงๆเนี่ยถือว่านานมากนานแบบ เงินจมแบบสุดๆเลยนะครับแต่นี่ถือว่าดีนะครับที่เขาได้จ่ายเงินออกมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีข้อเดียวที่เงินติดล้อได้ทำไว้นะครับเพราะก่อนหน้านี้ ข่าวเสียหายเกิดขึ้นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นความไม่พอใจที่ไม่ได้รับเงินจัดสรร ไม่ได้รับหุ้นที่จัดสรรนะครับแล้วก็ยังต้องมาถือเงินยังต้องมาแบบว่ารอเงินของตัวเองเนี่ยประมาณถึง2สัปดาห์เลยถ้าตามประกาศที่เขาระบุไว้นะครับข่าววันนี้พี่เซฟคงจะมาอัปเดตเพียงเท่านี้แหละครับเพราะเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า หลายๆคนเนี่ยเฝ้าจับตาดูนะครับและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับจะมี IPO ตัวใหม่ๆเข้ามาในตลาดและส่งมอบให้กับรายย่อยจริงๆบ้างนะครับยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของพี่เซฟด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็จะพยายามมาอัปเดตข่าวสารเรื่องเกี่ยวเรื่องการลงทุนเรื่องการหาเงินต่างๆในช่องของพี่เซฟนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ